เอาไปทำกับข้าวไม่ต้องเสียเวลาแคะเมล็ดเลย ไร้เมล็ด ลูกดก ติดผลตลอดปี มะนาวซุปเปอร์จัมโบ้เลมอนไลม์ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าควรปลูกเอาไว้ติดบ้านติดครัวเรือนค่ะ ให้ผลดกมากๆเลย นอกจากเราจะมีไว้กิน เหลือจากกิน เราก็จะเก็บเอาไว้ขายได้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็พาเข้าสวนมาชมมะนาวซุปเปอร์จัมโบ้เลมอนไลม์กันค่ะ มะนาวต้นนี้ปลูกเอาไว้ปีเศษๆแล้วค่ะ เป็นมะนาวที่เจริญเติบโตเร็วมากๆเลย และที่สำคัญติดผลง่ายมากๆด้วยค่ะทุกคน หนึ่งปีเศษๆต้นเขาก็ใหญ่พอที่เราจะทำการขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นกิ่งตอนที่เราตอนเอาไว้ค่ะ เราตอนเอาไว้เมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ แต่ในการตอนถ้าจะตอนให้รากติดดี เราก็ควรที่จะมีตัวช่วยเป็นน้ำยาเร่งรากแบบดีๆ ที่จะมาช่วยในการเร่งรากให้เขาเกิดรากดีๆค่ะ คุ้มมากเลยค่ะต้นนี้เราตอนเอาไว้สิบกว่ากิ่งแล้วค่ะ ได้กิ่งตอนแล้วก็รอบๆต้นเนาะก็ยังติดลูกดกอีกด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นการตอนกิ่งเพื่อที่จะขยายพันธุ์เอาไว้ปลูกนะคะ พันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ดีมากๆเลยค่ะ ตอนที่เราได้พันธุ์มาครั้งแรกนะทุกคน เราก็จะหากิ่งพันธุ์ซื้อมาจากในแอปส้มเนี่ยแหละค่ะ เราก็รอจนกว่าต้นเขาเจริญเติบโต แล้วก็ติดผลเนาะ เราก็ถึงจะรู้ว่าได้พันธุ์แท้หรือไม่แท้ค่ะ ตอนนี้เราก็แน่ใจแล้วว่าเป็นพันธุ์แท้แน่นอนเลยค่ะ มะนาวบางสายพันธุ์เขาก็จะมีโรคแคนเกอร์ที่ลำต้น หรือติดผลแล้วก็ผลลายเนาะ แต่พันธุ์นี้ดีมากๆเลยค่ะ ปราศจากโรคแคนเกอร์เนาะ ชอบมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นกิ่งตอนที่เราได้ตัดแล้วก็เตรียมที่จะนำไปชำเอาไว้ปลูกค่ะ กิ่งตอนนี่เราสามารถที่จะนำไปลงแปลงปลูกได้เลยนะ แต่ถ้าเราปลูกในช่วงอากาศแล้ง อากาศแห้ง เราก็ควรที่จะตัดใบหรือลิดใบให้เหลือน้อยๆค่ะ เพื่อที่จะลดการคายน้ำของลำต้นเนาะ นี่ค่ะผลงานการตอนกิ่ง ช่วงหน้าฝน การตอนกิ่งรากติดดี แต่ถ้าเป็นช่วงอากาศหนาวหรืออากาศร้อน รากก็จะติดไม่ดี แต่เราก็มีตัวช่วยในการเร่งรากอย่างดี ตัวนี้ก็จะมาเสริมในการเร่งรากค่ะ